อยู่กันเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมจะมา เออ วันนี้ผมจะมานี่นะฮะ อืม ผมจะมาใช้ชีวิตเป็นแพะสายฟ้านะฮะ แพะที่ ยังไงไม่รู้นะฮะ เออสโมโลโมชั่น กล่องสมบัติเชี่ยเชี่ยควายควายอีกแล้วไอ้หน้าหี อ่า มานี่เลย เออ ไปไปพ่นใส่นั้นเอง อืมโดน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 เข้าไป อืมอืมอืม มา เราโหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย อืม อ๋อตีโคตรไกลอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ตี ตีระยะไกล อย่างฮาเลย อืมจะมาสวดมนต์แตกอะไรแถวนี้ อืมอืม เฮ้ยเขาสวดมนต์ให้ปลาเหรอ อืมเขาเอาไว้ให้กินไม่ได้อ๋อเขาเลี้ยงปลาไงแล้วตาย อืมลงน้ำไปซะลงน้ำไปอืม ลงน้ำไปเลย อืม ลงน้ำไป อืมลงน้ำไป ลงน้ำไปลงน้ำลงน้ำไปที่นี่ฮะลงน้ำ อืมลงน้ำไม่ใช่เตะดิอีเวน เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรไม่ทำไมไม่ทำไมไม่ลงน้ำกัน เฮ้ย เออเออ เออเฮ้ยสงสัยเป็นคำคำคำสาปที่ไม่ได้ไม่ได้แกต้องลงน้ำ ไอ้นี่ก็กลัวส้นตีนอีกแล้ว เออ ไปเลย เออ อืม อ่า แล้วคนนี้มึงจะมาทำเชี่ยอะไรอยู่ตรงนี้อือ เฮ้ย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 คำสาปอีกแล้ว คำสาปอะไร อืม ไอ้พระจมมนไอ้นี่จำหมัด อืม เราจะไปที่ไหนต่อ เออโอ้ยไม่รู้อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รู้อะไรอ่ะ ไปดูเฮ้ย เชี่ยไม่เคยไปเลย เฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวขอตัดไปก่อน งั้นอะไรอ่ะอันนี้ที่ไหนวะ เฮ้ย งูอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวร้ายนี่หว่ามีชื่อแดงเนี่ยอย่างเงี้ยเออเออไงนะ มานี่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  อืม เอา ไอ้วัวไอ้วัว ไอ้วัวไอ้วัว เออเออเออ ต้องเออไอ้วัวเวนเออเออคนตีนใช่ไหม เฮ้ยเออเออเออกระโดดใส่แม่งเลย อืม เฮ้ยเฮ้ยน้อง นี่แน่กระโดดใส่กระโดดใส่อืม อืม ไปดีกว่า ชื่อวัวตามมาว่ะ ไอ้วัวเวน ไปดีกว่า ทำไมหัวหน้าไอ้แดงหัวหน้าเหรอหัวหน้าเหรอเฮ้ยโอ้ผู้ปกครองนี่ว่า โอ้ยอะไรนะวะ เออ เอาเอาทำไมไอ้นี่ก็กล่องสมบัติเป็นควายเลยอืม มึงจะตามกูมาใช่ไหม เออ เออเอา มานี่กวนตีนกวนตีนกู อืม เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เนียน เชื่อ เฮ้ยเฮ้ย ไปเลยเว้ย อืมวัวเต็มเลยวัวเต็มเลยเหรอ ไอ้วัวไอ้วัว ไอ้วัวกูจะตายเพราะอย่างนี้แหละอุ้ย ช็อตมันช็อตมันเลยช็อตมัน ช็อตไม่ได้อุ้ย เฮ้ยสงสัยเป็นคำตาคำสาปทีมันนี่ อ่านี่นี่แน่อืม เฮ้ยไม่ได้แล้วต้องถามนี่ไอ้ โอ้ยใส่คำตามคำสาปทีมันนี่มา แกไม่รอดหรอกไอ้บ้า อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมานี่เลย มาดูรักหนูเลยดื้อดื้อดื้อ ดีกว่าเฮ้ยตามมาว่ะเยโด เฮ้ยเฮ้ยอย่ามึงอย่ากวนส้นตีนไอเวรัส หนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แดกกูหรอก เออ อยู่ไหนวะ ใช้จังหวะนี้แหละไปโอ้โหไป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  ไปไปโอเค รอสักครู่นะครับผม ไม่ต้องรอสักครู่ดิเออสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเลย